ของประชาชนนะครับ นะครับว่าศาล จังหวัด สมุทรสาครอ่าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้ออกหมายจับนะครับนะนะครับ ผมก็ทราบข่าวด่วนนะครับ นะฮะ อ่า นะครับเพิ่งทราบข่าวด่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนที่ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องช่องวันรายการเอาไว้ชัด นะครับวันนี้ก็มาบันทึกเทปแล้วก็พูดกันเรื่องนี้แหละครับว่าจะมีการออกหมายจับ ความจริงผมทราบตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับนะก็พอจะรู้แล้วว่าจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกับ นะเพื่อนผมนะครับอัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อซึ่งเกาะติดคดีนี้มาตลอด เขาก็บอกแล้วนะครับว่าจะมีหมายจับนะผมทราบก่อนที่ จะมีหมายจับทราบ ว่ามีการไปยื่นนะครับในวันนี้นะฮะ นะครับช่วงบ่ายๆสายๆอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็พี่น้องดีใจไหมครับ นะครับจุกรูครับหลายๆคนก็บอกว่าจุกรูนะฮะ จบสักทีครับคดี นะครับซีรีส์กกอก นะครับนะนะคดีฆ่าน้องชมพู่จบสักทีหนึ่ง นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะบุคคลซึ่งสังคมให้ความ อ่าเขาเรียกให้ความสนใจ นะครับคนดังก็คือลุงพลครับ นะครับอ่านะคนดังลุงพลนะครับนะครับพี่น้องประชาชนก็ ตั้งข้อสงสัยว่าคนนี้ นะน่าจะเป็นคนร้ายหรือไม่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่สุดท้ายแล้วก็วันนี้ครับศาลจังหวัดมุกดาหารก็อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล นะครับนะนะครับนายนายคนนี้ก็โดนออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะรายงานข่าวนะครับ นะครับล่าสุดครับ ก็โดนทั้งหมดสามข้อหาครับคือหนึ่งพรากเด็ก นะพรากเด็กอายุ ไม่เกินสิบห้านะฮะ นะครับไปโดยไม่มีเหตุอันสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี นะเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตนโดยประการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากการดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย นะครับก็นะอันที่สองนะสามกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวคร่าวๆนะครับ นะครับที่ผมทราบมาจากทาง ช่องวันช่องเก้าช่อง Thairath นะครับนะก็หลายๆช่องนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวเบื้องต้นนะครับ ก็นะครับเอ่อก็แสดงความยินดีกับนะ นะครับตำรวจนะครับที่ทำงานมาหนึ่งปีเต็ม จนสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับลุงพลได้จุกรูนะครับนะก็ไม่ผิดหวังครับ พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังครับแล้วคนที่ สังคมคาดหวังไว้ก็ใช่จริงๆนะนะครับใช่จริงๆนะครับแล้วก็รายงานข่าวก็บอกพยานหลักฐานงานนี้ครับมัดแน่นครับ นะพยานหลักฐานตำรวจบอกมั่นใจนะครับมีพยานหลักฐานแน่นหนา นะมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีเส้นขมผล มีอะไรอะไรต่างๆนะครับพยานแวดล้อมอะไรต่างๆค่อนข้างพร้อม นะครับนะก็ดูนะครับว่านายชัยพลจะดิ้นหลุดหรือไม่ นะนะครับนะจะดิ้นหลุดหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็โดนไปสามดอกเลยฮะแล้วก็หลังจากนี้แล้วก็คงจะมีการนะออกหมายจับมาเรื่อยๆ นะเท่าที่ทราบวงในมานะครับก็น่าจะมีคนที่ต้องโดนออกหมายจับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับว่าแล้วก็จุกครู่นะครับยินดีด้วยกับคุณแม่สาวิตรี นะครับนะรู้สึกวันนี้เป็นวันเกิดนะฮะนะครับก็ฉลองวันเกิดนะครับแล้วก็เรียกความเป็นธรรมให้กับ เด็กสามขวบน้องชมพู่หนักเก้ากิโล ถูกคนร้าย ฆ่าตายอย่างอเนจอนาถ นะครับนะซึ่งตอนนี้ก็ศาลก็ได้อนุมัติหมายจับแล้ว นะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับแม่น้องชมพู่นะครับก็ได้สมหวังสักที นะครับตะกี้นี้ผมก็ได้รับทราบจากพรรคพวกมาว่าตอนนี้พอมีหมายจับเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ตำรวจก็กำลังเอาหมายจับไปตามหาตัวผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือนายลุงพล นะก็ไปตามไปตามตัวนะครับว่าตอนนี้ลุงพล ไปอยู่แถวพญานาคหรือเปล่านะครับอยู่บ้านกกอกหรือไม่หรือว่าไปอยู่สกลนครแต่รายงานข่าวล่าสุดน่าจะไปอยู่แถวสกลนครนะ นะครับนะก็ก็ดูนะครับว่าตอนนี้ลุงพลอยู่ไหนครับ นะครับนะลุงพลนะครับตอนนี้อยู่ไหนครับนะครับนะฮะอันนี้ก็นะมีหมายจับเรียบร้อยแล้ว แบบผมเชื่อว่านะครับคืนนี้น่าจะมีการจับตัวได้ ผมเชื่อว่านะไม่ต้องรอถึงเช้านะครับ นะครับและก็รายงานข่าวก็บอกว่าจะมีการคัดค้านการประกันตัว นะครับคัดค้านการประกันตัวนะฮะนะครับนะก็เชื่อว่า พนักงานสอบสวนและศาลเนี่ยคงจะนะไม่ให้ประกันนะครับรายงานข่าวนะครับ นะครับจริงเท็จอย่างไรไม่รู้แต่ผมว่าแนวนี้แนวมันจะไปแบบนั้น นะครับจะไปแบบนั้นก็คือว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนสองเป็นคดีที่โอ้โหอุกอาจมาก นะคดีร้ายแรงมากนะครับ นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าค่ำคืนนี้ นะตำรวจจะนำหมายจับ นะจนสามารถจับตัว นายชัยพลวิภาได้หรือไม่ก็ติดตามกันในค่ำคืนนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าตำรวจไทยทำได้ครับ นะตำรวจจากส่วนกลางต่างๆผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่กันเต็มที่ นะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรา สามารถที่จะจับกลุ่มตัวนายชัยพลได้หรือยังนะครับนะอันนี้ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับนะครับบอกแล้วครับตำรวจไทยนะครับไม่ผิดหวังครับ นะครับแล้วก็ มีรายงานข่าวว่านะ ทนายความนะครับนะทนายความของนายชัยพลนะครับเห็นมีการออกคงออกข่าวนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้เช้านะครับสิบโมงเช้าอะไรต่างๆนะฮะผมว่านะครับคงไม่ต้องแถลงแล้วครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่านะครับนายชัยพลนั้นจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ นะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยผมมั่นใจนะครับตำรวจครับพร้อมทุกอย่างหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พร้อม นะพยานแวดล้อมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม นะ แล้วก็พยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นขนเป็นเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจเขามีอยู่ในสำนวนครบแล้ว นะครับครบทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้น นะครับอย่าไปใส่ร้ายตำรวจนะครับ นะอย่าไปบอกว่าตำรวจทำพยานหลักฐานเท็จอย่าไปบอกว่าตำรวจยัดขนยัดผมนะครับไม่มีครับ นะฮะไม่มีครับเพราะที่ผมทราบมาตำรวจเนี่ยเขามีพยานหลักฐานเหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่บอกให้รู้ นะครับไม่บอกให้ คนที่กำลังจะเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยรู้เขาไม่บอกเขามีหลักพยานหลักฐานครบมัดแน่น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมัดแน่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็นะ เดี๋ยวก็รอนะครับว่าพรุ่งนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็จะแถลงแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยพวกเส้นขนพวกผมพวก ดี เอ็น เอ พวกเหงื่อสารคัดหลั่งอะไรต่างๆเนี่ย เรียบร้อยหมด นะนะครับเขาบอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอมั่นคงในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้ นะถ้าพยานหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยศาลท่านคงจะไม่ออกหมายจับ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย นะครับหลายๆคนก็ถามนะครับว่าตอนนี้ลุงพลอยู่ไหนนะครับเนี่ยครับก็ก็กำลังตามอยู่นะครับว่าเนี่ย นะจะเป็นยังไงจะ จับได้หรือยังอะไรยังไงเนี่ยก็เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ตามกันไป นะพรากเด็กทอดทิ้งเด็ก กระทำการ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยนะนะครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยนะพยานหลักฐานนี่นิติวิทยาศาสตร์ มัดแน่น นะครับ นะ หลายๆคนถามว่าถ้านายชัยพลมีทนายเก่งๆ ทนายระดับขั้นเทพมาจะช่วยได้ไหม ถ้าพยานหลักฐานมันมัดแน่น ให้เอาเทวดามาเป็นทนายก็ไม่สามารถจะช่วยได้ถ้ามัดแน่นนะ แต่ถ้าพยานหลักฐานไม่แน่นก็อาจจะสามารถช่วยได้แต่คดีนี้ก็นายชัยพลนะครับหลังจากถูกแจ้งข้อหาแล้วนะพยานหลักฐานขนาดนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลว่าจะสู้คดี นะหรือรับสารภาพก็แล้วแต่นายชัยพลนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายว่าในเมื่อถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการต่อสู้คดีนะจะต่อสู้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ นะแต่ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดก็สู้ไปเลยครับ สู้ไปเต็มที่เลยถ้ามั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดสามารถไปหักล้าง ดี เอ็น เอ ต่างๆนะเส้นผมขนต่างๆเนี่ย ได้นะครับก็สู้ไป นะแต่ผมก็อยากให้นึกถึงคำพูดของคุณชูวิทย์กมลพิสิทธิ์นะครับ สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณก็ว่ากันไปนะครับถ้าพยานหลักฐานแน่น นะครับนะก็ควรรับสารภาพนะถ้าทำผิดจริงก็ควรรับสารภาพแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดก็สู้ไป นะครับนะคุณชัยพลเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับว่าการสู้คดีเนี่ยคนที่ติดคุกคือนายชัยพลนะครับไม่ใช่ทนาย นะครับบางครั้งเนี่ยชัยพลต้องรู้ตัวเองว่า ตัวเองทำผิดหรือไม่ถ้าตัวเองทำผิดก็รับสารภาพแต่ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ทำผิดก็สู้ไป แต่ถ้าตัวเองทำผิด นะ นะครับแล้วยังสู้คดี นะครับคนที่ติดคุกคือชัยพลไม่ใช่ทนายอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นคดีสำคัญนะครับและผมมั่นมั่นใจนะครับว่าคดีนี้ตำรวจเขาทำงานเต็มที่ นะครับเต็มที่นะครับคดีนี้นะครับเต็มที่นะครับ นะมีคนถามว่าติดคุกกี่ปีอ่าเดี๋ยวก็เปิดดูนะครับอ่านะแต่ละมาตรามันมีหลายมาตรานะครับ เริ่มตั้งแต่ความผิดต่อเสรีภาพก่อน เอาเอาที่เรียกมาตราเลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะ นะครับดูนะครับอืมนะครับนะ นะครับ มาตรานะอ่าพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้านะอันนี้ก็สูงสุดก็ขั้นต่ำสามปีสูงสุดสิบห้าปี เนี่ยข้อหาแรกนะ นะครับ นะเนี่ยครับเนี่ยมาตราสามร้อยสิบเจ็ดพรากเด็ก อายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาอันนี้จำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้า นะครับนะอันนี้นะหนึ่งมาตรานะสามร้อยสิบเจ็ดที่ผมดูนะ นะผมก็คิดว่ามาตรานี้แหละที่เขาแจ้ง นะครับนะครับเนี่ยอันนี้นี่อันนี้อันเดียวก็สิบห้าปีแล้ว โอ้โหหนักนะ นะครับนะแล้วก็จะมีข้อหาที่เกี่ยวกับเรื่อง ทอดทิ้งเด็กอีกนะอ่านะฮะ ทอดทิ้งเด็กอันนั้นเขาไม่รู้เขาแจ้งมาตราอะไรนะครับนะก็หนักๆทั้งนั้นนะ นะก็นายชัยพลก็คิดให้ดีนะครับจะสู้จะถอยนะครับ นะถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพ นะครับถ้าโดนจับคราวนี้ก็พวกยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะหายหน้าหายตากันหมดอะนะครับจะไปถ่ายที่ไหนถ้าเกิดศาลไม่ให้ประกันตัวก็ต้องอยู่ในเรือนจำถ้าศาลศาลให้ประกันตัวก็อยู่ข้างนอกแต่ผมเชื่อว่านะ เขามีการคัดค้านการประกันตัวแน่นอนครับ นะครับแน่นอนเลยนะครับมั่นใจเลย นะฮะนะครับนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะดูเดี๋ยวดูนะครับว่ามีมาตราไหนนะครับที่เขาแจ้งนะ นะเพราะดูจากจากจาก รายงานข่าวเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเจนเรื่องข้อหานะฮะ นะแต่ที่ผมทราบคือหนึ่งพรากเด็ก นะสองก็อาจจะเป็นลักษณะหน่วงเหนี่ยวกักขัง นะจนเป็นเด็กให้ถึงแก่ความตายก็โทษหนักเหมือนกันกับประมาณสิบห้าปีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นเจตนาฆ่าก็ถึงประหารชีวิต นะก็ดูว่ามันมันเกิดจากอะไร นะซ่อนเร้นอำพรางศพ <coughs> นะครับอันนั้นก็น่าจะมาตราร้อยกว่านะฮะ นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าประมาณสามข้อหาเนี่ย แล้วก็หลังจากนี้ก็ทราบว่าน่าจะมีการนะออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับหลังจากมีการดำเนินการกับนาย ชัยชัยพลแล้วนะครับนะฮะอันนี้ก็นะก็อีกมาตราน่าจะเป็นร้อยเก้าสิบเก้านะ นะครับเนี่ยนะครับซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตายร้อยเก้าสิบเก้าจำคุกไม่เกินหนึ่งปีน่าจะเป็นมาตรานี้เพราะดูจากงาน จากข่าวก็ยังไม่ค่อยชัดเจนก็คือสามอย่างหนึ่งพรากเด็ก อายุไม่เกินสิบห้าไปสอง <coughs> นะครับทอดทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตายนี่อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามาตราอะไรนะครับกำลังกำลังดูนะนะครับก็ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็ก็อาการหนักนะครับ นะ นายชัยพลเนี่ยที่ผ่านมานี่ก็มีบุคลิกที่ดูแปลกๆเวลาให้สัมภาษณ์เรื่องเดียวกันเนี่ยก็จะพูดจาไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าที่ผมติดตามจากรายการโหนกระแสนะ นะครับก็เป็นคนที่ดูแปลกๆนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่านะคนดังบ้านกกอก นะจากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนดัง นะนะเป็นนักลงนักร้องนะเอ่อนะร่ำรวยอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมาถึงวันนี้จะไปรอดหรือไม่ นะครับไม่มีใครที่จะช่วยนายชัยพลได้ ถ้าพยานหลักฐานมัดแน่นนะครับ นะนะครับพวก ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะโอ้โหยาก นะมันเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันมีความน่าเชื่อถือสูงเพราะฉะนั้นโอกาสในการจะพลิ้วจะอะไรต่างๆมันสู้ยากอ่ะ ผมเคยเห็นคดีประเภทนี้มาเยอะแล้ว นะถ้ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัด มีเอ่อ ดี เอ็น เอ นะแล้วก็มีอะไร มี ดี เอ็น เอ มีลายพิมพ์นิ้วมือนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าติดอยู่กับตัวศพบริเวณที่พบศพนี่ก็คือจบ มันยากอ่ะ ในการที่จะสู้เพราะมันมัดแน่น นะครับยาก นะอย่างที่บอกอ่ะถ้าหลักฐานมันมัดขนาดนี้เอาเทวดามาว่าความก็ ทำอะไรไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะถ้านายชัยพลและครอบครัวฟังอยู่เนี่ยทำผิดจริงให้รับสารภาพ แต่ถ้าไม่ทำถ้าไม่ได้ทำผิดก็สู้แต่ต้องดูนะครับพยานหลักฐานเนี่ยฟังจากข่าวเนี่ยมันแน่นเหลือเกินนะเราจะหักล้างได้ไหม ถ้าหักล้างไม่ได้ เราก็ต้องมาทบทวนตัวว่าเราจะทำอย่างไร นะครับแล้วนี่พวกยูทูบเบอร์ยังไงนะครับเนี่ย นะยูทูบเบอร์บ้านกกอกนี่จะทำอย่างไรกันนะครับนะในค่ำคืนนี้นะครับและต่อไปจะมีอยู่ไหมครับ นะและพญานาคอะไรอีกนะ นะและคดีอื่นๆนี่คดีบุกรุกป่าคดีอะไรต่างๆคือ นะพอโดนวันนี้เข้าไปเนี่ยทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจบ นะที่ยืนทางสังคมอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันจะมีอะไรเหลือกันไหม นะพอโดนคดีแบบนี้เนี่ย นะครับเหนื่อยครับเหนื่อย นะเหนื่อย นะครับถึงแม้ว่าในชั้นนี้นายชัยพลถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแต่เหนื่อย เพราะ ฟังจากตำรวจพูดแล้วเนี่ยมันเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงยากอะ มันไม่เหมือนกับลมปากอะไรต่างๆเนี่ยนะนะครับอันนี้ก็เหนื่อยแทนนะครับนะครับนะดูนะครับ นะเอ่อทนายระดับเทวดาจะช่วยได้ไหมถ้าหลักฐานมัดแน่นไม่ได้แล้วครับ เอาเทวดามาว่าความก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะนะครับนะถ้าหลักฐานมัดแน่นนะ ถ้ามี ดี เอ็น เอ มีอะไรต่างๆเนี่ยลำบากครับ นะฮะลำบากนะครับนะว่ากันไปนะ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรมพี่น้องประชาชนบอก นะครับนะนะครับก็จบสิ้นกันสักทีหนึ่ง นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไร นะครับจะเป็นอย่างไรก็ดูกันต่อไปก็ยังไงก็ถือว่านาย ชัยพลเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ว่างานนี้จะรอดหรือ นะครับนะแล้วใครจะไปยืนเคียงข้างนายชัยพลไหมหลังจากโดนศาลออกหมายจับแล้วผมก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับ ไอ้พวกคนดังๆทั้งหลายเนี่ยพวกทนายความพวกอะไรต่างๆเนี่ยไปยืนเคียงข้างลุงพลหน่อยสิครับ ไปบอกสิครับลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ผมมั่นใจเลยนะครับว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายอ่าไอ้คนที่พูดไว้นะครับ ยังไงพรุ่งนี้ช่วยออกมาแถลงข่าวด้วยนะพวกนักกฎหมายทนายความอะไรต่างๆเนี่ยบอกนะครับว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ลุงพลถูกใส่ร้าย นะถ้าลุงพล นะทำผิดจริงตำรวจต้องจับตั้งนานแล้วทำไมตำรวจปล่อยมาปีกว่านี่นะมีนักกฎหมายทนายความบางคนเนี่ยนะชอบพูดแบบนี้ นะบุงบุ ลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ผมยืนยันได้เลยไม่มีทางที่ศาลจะออกหมายจับลุงพลคนพวกนั้นนะครับพรุ่งนี้เช้าช่วยแถลงข่าวด้วยนะครับ นะแล้วก็ช่วยรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านพูดไว้ นะเอ่อตำรวจเอาเส้นผมมาจากไหนเออนะครับคนที่ถามนะครับ นะครับนะพยานหลักฐานมาจากไหน นะครับเขามีตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่เขาไม่บอกคุณไง นะมันเป็นความลับอยู่ในอ่าอ่าสำนวน นะและที่บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์พรุ่งนี้ช่วยมาบอกเลยนะครับว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ช่วยบอกด้วย นะครับตำรวจเขามีหลักฐานมัดแน่นแล้วนะลูกความผมไม่มีทางแล้วครับ ที่ศาลจะออกหมายจับ นะนะทุกคนล้วนใส่ร้ายลุงพลโอ้โหนะครับ นะครับพอศาลออกหมายจับมาแล้วก็แสดงว่ามีพยานหลักฐาน เพียงพอน่าเชื่อว่าน่าจะได้กระทำความผิดศาลท่านจึงออกหมายจับและเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนขนาดนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ศาลต้องรอบคอบครับ เพราะพี่น้องประชาชนให้ความสนใจคดีนี้ท่านผบตรเอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน นะไม่เสียชื่อครับเป็นคนแปดริ้วด้วยกันจุกรูนะผมก็คนแปดริ้วพี่ปั๊ดผบตรคนแปดริ้วงานนี้ไม่เสียชื่อ นะครับพอหลังจากคือวันนี้ออกหมายจับลุงพลเดี๋ยวก็ต้องมาต่อไป แล้วผมเชื่อเลยนะครับ นะการเอาเด็กขึ้นไปอยู่บนบนเขาเนี่ยนะนะตั้งเท่าไหร่สองกิโลหรือไงเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้แล้วครับมันต้องมีผู้ร่วมกระทำความผิดมีคนดูต้นทางคนส่องไฟคนอะไรต่างๆเพราะดูแล้วมันน่าจะเอาขึ้นไปตอนกลางคืน นะครับผมคิดว่านะ มันน่าจะมีหลายคน นะครับที่จะต้องโดนออกหมายจับไม่มันมันคงไม่ใช่ใช่คนเดียวนะเท่าที่ผมทราบ นะแต่ก็ยังไม่อยากจะพูดมากไปคิดว่าหลายคน นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรจุกรู จุกรู นะครับ พุทธอภิวันนะครับยิ้มแป้นเลยนะอมรินทร์ทีวีเนี่ยโอ้โหนะครับนะนะช่อง Thairath ยิ้มแป้นช่องแปดเนี่ยช่องวันเนี่ยช่องเหล่านี้เขาตามติดอ่ะ นะเขาเกาะติดเลยนะนะเออแล้วยังมีลุงพลยังมีคดีอื่นๆอีกทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องอมรินทร์อีกจุกรูโอ้โหนี่มากันงานนี้ นะโอ้โหนี่มันมันดูแล้วมันจะไปกันไหวไหมเนี่ย นะครับดูดูแล้วนะครับนะนะครับถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพถ้าไม่ไม่ผิดก็สู้ไป จุกรู นะครับนะก็สบายแล้วเรียบร้อย นะเราคงไม่ต้องไปฟังฟังอ่าใครมาแถลงข่าวแล้วครับมันมันชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอรอตำรวจแถลงข่าวพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้รอตำรวจแถลงข่าวดีที่สุดครับไม่ต้องไปฟังอะไรใครครับ นะมีหลายคนบอกผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ผู้ต้องหานะ นะครับนะโดนกลั่นแกล้งตำรวจปักธง นะเอ่อเอ่ออะไรต่ออะไรต่างๆอย่าไปสนใจครับนะคำพูดของผู้ต้องหาเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องสนใจพนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา นะครับ นะฮะนี่ก็เป็นคดีสำคัญเลยนะครับวันนี้ผมก็มาสักดึกเลยตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้ว นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า อะไรจะเป็นยังไง นะครับและดูที่ว่านายชัยพลนั้นจะยอมรับสารภาพหรือไม่ นะถ้านายชัยพลทราบว่ามีพยานหลักฐานขนาดนี้ถ้ายังจะสู้คดีนี้ก็หนัก แต่ก็แล้วแต่นายชัยพลก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลก็ดูกันต่อไป นะครับนะก็ก็ว่ากันไปนะครับก็ในค่ำคืนนี้ อาจารย์เดชาก็มากันแบบสั้นๆพอเห็นว่าเป็นข่าวด่วนก็มาจัดให้ซะก่อน นะเอาใจมิตรรักแฟนเพลงนะครับคนดูอยู่ทาง TikTok ก็ห้าร้อยกว่าคนอ่าดูอยู่ทาง YouTube สามพันหกร้อย ดูอยู่ทางอ่า Facebook แปดพันสองร้อย ก็วันนี้ก็มาหมื่นกว่าคน นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะ จะไปออกรายการโหนกระแสอัจฉริยะนะนะครับนะก็ไปดูอัจฉริยะเขาว่าต่อเขามีข้อมูลวงในเยอะ นะเมื่อกี้ก็เพิ่งวางสายกับอัจฉริยะ นะโทรมาก็อารมณ์ดีเลยอ่ะ นะวันนี้ที่รอคอย นะวันนี้ที่รอคอยอัจฉริยะก็บอกเนี่ยวันนี้เขาที่รอคอยมานะครับแล้วพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะก็จะไปออกรายการโหนกระแส นะครับส่วนผมก็จะวิเคราะห์ก็ค่ำคืนนี้ก็เอาสั้นๆเดี๋ยวผมจะหาทางคุยกับพวกแหล่งข่าวตำรวจแหล่งข่าวต่างๆแล้วเช้าก็มาว่ากันต่อก็กราบขอบพระคุณที่ว่าห้าทุ่มกว่าแล้วพี่น้องยังมากันจุกรู จุกรูนะครับ จบสักทีละครบ้านกกอกนะจะได้จบจบสักทีหนึ่ง รอมานานแล้ว นะครับ นะจะได้รู้สักทีว่าอะไรเป็นอะไรนะนะครับวิญญาณของน้องชมพู่จะได้ไปสู่สุคติ นะผู้สูญเสียเนี่ยมันโอ้โหนะนะครับน่าสงสาร นะเด็กอายุสามขวบหนักเก้ากิโลโดนฆ่านะ นะครับนะก็ว่ากันต่อไปแต่ในชั้นนี้ถือว่านายชัยพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ต่อสู้คดีแต่จะสู้ที่ สู้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ นะครับนะแต่มั่นใจว่า ผมมั่นใจตำรวจนะว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะจัดการเรื่องนี้ นะครับว่าแล้วก็จุกรู จุกรูลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ